สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ ก็คลิปก่อนใช่ไหมที่หนูอัดคลิปด่านะคะ ผู้หญิงบางคนเนาะที่เคยแบบเป็นเพื่อนนั่นแหละ สาเหตุมันมีอยู่ อยู่ว่าคืออะไร ก็มันมีอยู่ว่า อืม จะพูดยังไงดี พอเวลาจะ จะพูดอะมันนึกไม่ออกนะคะ ขอโทษด้วย ขออภัยด้วยนะคะ ก็คือ เวลาพวกนางอยู่ดีมีสุขเนี่ย ไม่เคยติดต่อหนูเลยนะคะ เอาจริงๆ ที่หนูแบบ ที่หนูแบบโมโหนะคะ เอาจริงๆนะ เวลาพวกนางอยู่ดีมีสุขไม่เคยติดต่อหนู ส่งข้อความมานั่นนี่ ไม่มีอะไร มีแต่เรื่องเงินนะคะ มีแต่เรื่องเงิน แต่เวลาหนูส่งไป หนูถามนั่นนี่สบายดีไหม หนูไม่เคยยืมเงินเพื่อนเลยนะคะ เอาจริงๆนะ ยืม เคยยืมแค่ครั้งเดียวมั้งที่จำได้นะคะ จริงๆ แค่ครั้งเดียว เอ่อ ไม่ ครั้ง ครั้งเดียวคือวันนั้นน่ะ คืนนั้นน่ะ มันตั้งกี่ปีแล้วไม่รู้ คืนนั้นน่ะหนูไม่มีเงินแบงค์ย่อยนะคะ มันมีแต่แบงค์พัน แต่ทีเนี้ยอยากให้พนักงานนะคะ อยากให้พนักงานเด็กเสิร์ฟในร้าน สองร้อยบาทนะคะ อยากให้ อยากให้ทิปเขาประมาณนั้นแหละ แต่หนูว่าไม่มีเงินแบงค์ย่อย มันมีแต่แบงค์พัน ก็เลยยืม ยืมน้องเขาก่อนนะคะ ที่เป็นเพื่อนนั่นแหละ ก็เลย เอ่อ หนูก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่คืนให้นะ เพราะว่าพี่ไม่มีแบงค์ย่อยตอนนี้ อ่า น้องก็โอเคนะคะ ก็โอเค แต่สุด สุดท้ายเราก็คบกันมาเรื่อยๆนะคะ คบกันมาแบบหลายปี หลายปีนะ แต่ โอ๊ย แมลงวันตอมอาหารหนู คบกันมาหลายปี อืม ช่วงแรกๆเราก็ไม่ ไม่รู้นิสัยใจคอกันนะคะ ก็ไปทำงานร่วมกันเนี่ยแหละประมาณนั้นนะคะ ก็ไปเที่ยวไปดื่มไปกินอะไรด้วยกันนะคะ ก็เราก็ไม่รู้ ม เหมือนกับ เหมือนกับว่าไม่ ไม่ค่อยรู้จักกันดี แล้วก็แบบเป็นคนแบบง่ายๆ นั่นนี่นะคะ คือแบบเราแบบดูแล เทคแคร์ เพื่อนประมาณนั้นแหละ เพราะว่าเราอะเป็นพี่นะคะ ถึง ถึงเป็นพี่เป็นน้องก็ช่าง แต่ชอบแบบ ชอบจะ ชอบแบบดูแล หนูไม่ได้พูดว่าหนูเป็นคนดีนั่นนี่นะคะ เอาจริงๆเลยนะ ไม่ได้มาพูดว่า เอ่อ พูดให้ตัวเองดูดีนั่นนี่ ว่าตัวเองเป็นคนดีใจบุญสุนทานนั่นนี่ ไม่นะคะ แต่มันก็อยู่ที่ เอ่อ ทุกๆคนที่จะรับฟังรับชมนะคะ จะตัด จะตัดสินหนูยังไง หนูก็โอเค หนูก็ยอมรับนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละ เอ่อ เวลาหนูส่งข้อความไปสบายดีไหมนั่นนี่ นางไม่ค่อยตอบข้อความนะคะ ไม่ค่อยตอบข้อความยากมากๆที่จะตอบนะคะ ยากมากๆเลยที่จะตอบ คือแบบ อ่า สาม วันผ่านไป หนึ่ง อาทิตย์ผ่านไป สอง อาทิตย์ผ่านไป ก็ยังไม่ตอบกลับข้อความหนู แค่หนูถามว่าสบายดีไหม หนูไม่ได้ถามยืมเงินเลยนะคะจริง ๆ อืม เขาจะบอกว่าเขายุ่งตลอด ยุ่งอยู่กับ เอ่อ ข้อความผู้ชาย ยุ่งอยู่กับผู้ชาย นั่นนี่ แล้วผู้ชายอะมาช่วยอะไร หนูถามจริง ๆ เอาจริง ๆ นะ ทุกคนคิดยังไงนะคะ หนูถึงแบบคลิปก่อนหนูถึงออกมาด่านะคะ ผู้ชายมาช่วยอะไร เวลาไม่มีเงิน ผู้ชายช่วยไหม ใครที่ช่วย เพื่อน นะคะ เพื่อนอย่างหนูเนี่ยแหละ เขาคิดว่าหนูโง่ไง หนูไม่ได้โง่นะคะ เขาคิดว่าหนูซื่อบื้อ หนูไม่ได้ซื่อบื้อนะ แต่แบบเซ่อ ๆ เบลอ ๆ ประมาณนั้นแหละ แต่แบบไม่ได้โง่ ไม่ได้นั่นนี่นะคะ แต่แบบช่วย ชอบที่จะช่วยเหลือประมาณนั้นแหละ อืม คือเวลาเขาขัดสนมา เขาไม่มีมา เขาก็แบบส่งข้อความมาหาเรา เขา เขารู้ไงว่าเราเป็นคนง่าย ๆ นะคะ อืม ยังไงก็ได้ประมาณนั้นแหละ เขาก็เลยแบบ อืม แต่เวลาเขาอยู่ดีมีสุข เขาไม่เคยนะ ไม่เคยที่จะแบบส่งข้อความมาถาม "พี่สบายดีไหม นั่นนี่ พี่เป็นยังไงบ้าง พี่อยู่ที่ไหน นั่นนี่ ตอนนี้พี่เป็นยังไง?" ไม่เคยนะ นี่เอาจริง ๆ นะ จริง ๆ อืม พอเวลาเราสอบถามนั่นนี่ เราอยากจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เราส่งไปเถอะข้อความ ส่งไปเขาก็ไม่อ่านนะ ส่งไปเขาก็ไม่อ่าน เป็นอาทิตย์เขาก็ไม่อ่าน เวลาแบบ เราแบบมีธุระนั่นนี่ อยากจะถามนั่นนี่ เราอยากจะรู้บางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้ยืมเงิน ไม่ได้ถามเรื่องเงินเลยนะคะ เอาจริง ๆ ไม่มีอะ พอเวลาไม่มีเงินมา "พี่ อืม หนู อืม ขอยืมเท่านั้นเท่านี้ได้ไหม วันนี้หนูคืน วันนี้หนูคืน" ประมาณนั้น วัน วันนั้นวันนี้พี่คืน ประมาณนั้นน่ะค่ะ แล้วยังไงรู้เปล่า มาอวดแบบ อืม อันนี้หนูบอกตามตรงเลยนะว่า หนูไม่ได้หมั่นไส้ หนูไม่ได้แบบ จะไปอิจฉาริษยานั่นนี่เขานะคะว่า เขามีแฟนดี แฟนรวย แฟนหรู นั่นนี่ ไม่ได้อิจฉานะคะ เมื่อกี้ เอ่อ ตัดคลิปเพราะว่ารถมัน ตรงเนี้ยมันเป็นเส้นทางสี่แยกไฟแดงนะคะ พอเขาปล่อยไฟ ไฟเขียวก็รถเขาก็จะแล่นนิดหนึ่งนะคะ แบบปรื๊ดปร๊าดนิดหนึ่ง มันก็เสียงดังเนาะ ไม่ค่อยได้ยิน ถามว่าหนูอิจฉาไหม ไม่ได้อิจฉา หนูมีแต่อยากจะรู้ อยากจะเห็นว่าชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาดีขึ้นไหม อยากจะให้ชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ มาก ๆ ๆ ๆ น่ะค่ะ ไม่อยากให้เขามาจมปลักกับอะไรแบบนี้อยู่ที่นี่นะคะ เอาจริง ๆ หนูอยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี แต่แบบถามว่าเขาดีไหม เขาก็ไม่ดีหรอกสำหรับเรานะคะจริง ๆ เวลาเราแบบอยากจะคุยนั่นนี่ สัพเพเหระ เอ่อ เรื่องหญิง ๆ ประมาณนั้นแหละ แต่เขาแบบเขาไม่คุยกับเรานะคะ ไม่คุยกับเรา อืม แต่พอเวลาแบบขัดสนเรื่องเงินมา เอาล่ะ ถามมาแล้ว "พี่เป็นยังไงบ้าง?" นะคะ ข้อความแรก "พี่เป็นยังไงบ้าง หนูคิดถึงพี่" นะคะ คิดถึง พี่ คิดถึงอะไร คิดถึงเงิน <laughs> ข้อความแรก ข้อความ สอง มานะคะ บรรทัด บรรทัดที่ สอง มานะ ข้อความที่ สอง มา "พี่มีเงินไหม มีเท่าไร ให้หนูยืมบ้าง" อือฮึ ให้หนู ยืมบ้าง ประมาณนั้นนะคะ คือแบบ อืม คบกันมาหลายปีอะเนาะ ช่วงแรก ๆ มันก็โอเคอยู่ แต่แบบหลัง ๆ มันเริ่มหนักนะคะ เริ่มหนัก หนูบล็อกหมดเลยนะคะ บล็อกหมดเลย คือแบบเราก็มีภาระไหม เราทำงานเพื่ออะไร เราทำงานเพื่อเงินนะคะ ทำงานเพื่อเงิน เราหากินไปวัน ๆ มีกินไปวัน ๆ นะคะ ครอบครัวเราก็ต้องดูแล คนข้างหลังเรา เราก็ต้องดูแลครอบครัวเรานะคะ ไม่ใช่แบบจะมาจมปลักอะไรกับเพื่อน เพื่อนที่แบบไม่ได้มีความจริงใจให้เรา หนูมีความคิด นะ หนูไม่ได้โง่นะคะ แต่ที่ช่วยเหลือไปคือแบบมัน อืม มันเวทนาสงสารนะ ประมาณนั้นแหละ ถามว่าเขาให้คืนไหม เขาก็ให้คืน เขาก็ให้ เขาก็ให้คืนนะคะ บางทีแบบตรงเวลา บางทีแบบไม่ตรงเวลาบ้าง ประมาณนั้นแหละ หนูก็ไม่ ไม่ได้ไปเร่งอะไรนะคะ คือแบบเราก็คิดว่าเป็นเพื่อนอะเนาะ อืม แต่มาคุยอวดหนูว่า แฟนรวย แฟนนั่น แฟนนี่นะคะ แฟนดี มีธุรกิจ อืม ส่งออกนั่นนี่ต่างประเทศ แฟนส่งให้ทุกเดือน ส่งให้ทุกเดือนแล้วยังไง ทำไมยังต้องมายืมหนูอยู่นะคะ ทำไมต้องมายืมหนูอยู่ อืม คือแบบเขาฉลาดเกินไปไหมนะคะ ฉลาดเกินไป ไหม <chuckles> คนเราน่ะมันฉลาดทุกคนแหละนะคะ มันฉลาดทุกคน ทุกคนนั่นแหละ อยู่ที่ว่าใครจะแบบใช้ ใช้ชีวิตยังไง ใช้ คือทุกคนน่ะไม่ต้องไปหลอกไปลวงใครหรอก ทุกคน คนน่ะเขาก็รู้กันนั่นแหละ หนูขออภัยด้วยนะคะ หนูพูดติด ๆ ขัด ๆ บางทีแบบหนูคิด บางทีหนูพูดภาษาอังกฤษมันก็จะแบบ มันคิดเยอะนะคะ แล้วแบบภาษาไทยบางทีมันก็นั่น ไม่ได้ ไม่ได้ฉลาดนะคะ โง่นะ เอาจริง ๆ โง่ แต่แบบบางทีอะลิ้นมันพันกัน มันพูดไม่ออก มันนึกไม่ถูกว่าจะต้องพูดอะไรยังไงนะคะ นั่นแหละ ใช้ภา ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ อืม เขาคิดว่าเราโง่นั่นนี่ ซื่อบื้อ อืม หลอกง่าย ประมาณนั้นแหละ หนูไม่ได้โง่นะคะ แต่ช่วยเหลือก็แบบ อืม นั่นแหละ เหมือนที่คลิปก่อนที่หนูพูดเนาะ ก็มาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่แบบ ว่าทำไมหนูต้องออกมาด่าเขานะ ทำไมหนูต้องออกมาด่า ก็ประมาณนั้นแหละ สันดานเขาเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็เลยแบบ อืม อาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็นคลิปของหนู ถ้าเห็นก็นั่นแหละ อืม ว่ากันไปนะคะ ถามว่าอิจฉาไหม ไม่ได้อิจฉานะคะ มีแต่อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะต้อง เขาจะได้มีชีวิตที่ดี ไม่ต้องแบบไปเบียดเบียนใครเขานะคะ ไม่ต้องไปโกหก ปลิ้นปล้อนนั่นนี่นะคะ อืม แล้วก็ไม่ต้องไปโกงใครด้วยนะคะ มันก็ไม่ได้ดีกับชีวิตนะคะ เอาจริงๆ หนูจนนะ แต่หนูแบบ หนูไม่แบบไป ไปโกงใครกินนะ ไม่ไปโกงใครกินนะ ก็อยู่แบบจนๆเนี่ยแหละ มีก็กิน ไม่มีก็ไม่กินนะคะ ไม่มีก็อดประมาณนั้นแหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะกินแล้ว สั่งทั้งขนมจีน ส้มตำ แล้วก็ไก่ย่างพ่อเขา เดี๋ยวรอไก่ย่างสุกนะคะ <chuckles> โอเค เนี่ย หนูลืมทุกครั้งเลย บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกคนทุกท่านด้วยเนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <chuckles>